ขอให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของคณะศิษยานุศิษย์ไปตราบนานเท่านานนะครับ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายภาพด้วยครับหลวงปู่จังไรก็ขอให้ถ่ายติดนะครับ หากลูกหลานได้ล่วงเกินอากัปกิริยาในการถ่ายภาพไปประการใดนะครับก็ ขอขมาขอโอกาสหลวงปู่ในการถ่ายภาพนะครับ ประนมมือสาธุงามๆนะครับไม่ก้มลงกราบนะครับ แล้วเราจะกราบหลวงปู่พร้อมกันนะครับตอนที่หลวงปู่รับศรัทธาญาติโยมนะครับ หลายคนติดตามหลวงปู่ผ่านโซเชียลวันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วนะครับแต่ท่านที่มองเห็นไม่ชัดก็ดูในจอนะครับ ในจอจะถ่ายทอดสดนะครับ อิริยาบถที่เราเห็นนะครับมีของประจำตัวท่านอยู่3อย่างนะครับ1แว่นตา2ไม้เท้าประจำตัวนะครับและ3ก็คือประคำนะครับท่านจะคล้องแขนไว้2เส้นเป็นประคำแก่นขามทรงลูกจันทร์นะครับที่หลวง